แนะนำกันหน่อยเขากำลังไปใส่
ไปหน้า
ไปทำไม
ของลุงปู่
ฮะ
โอ้โหกันในสอบส่วน
เด้ เฮ็ดหยังอยู่เฮียนปกติ
เล่นเกม
เล่นเกม เกิดมานี่ชีวิตที่ขอเล่นเกมอย่างเดียว
บัว
เฮ็ดอย่างเนี้ย ไปบวชไปบวชนี่เล่นแต่เกมบ่
บ่เลย
เออ อยู่มอไหนแล้ว
มสามครับ
มสามสามทับ
สอง
ห้องวิทย์คณิต ห้องเก่งห้องไม่เก่ง
ห้อง ร้องเกือบบ่เก่ง
อ๋อห้องร่องเด้ห้องร่องท็อปเด้ อ๋อ
ร้องเกือบบ่เก่ง
เด้ เอานับหนึ่งฮอดสิบแล้ว ภาษาอังกฤษ
นับให้หน่อย
นับให้ฟังแหน่ เฮ้ย โดนโดนมาบ้านของสันบ่
กะโดนๆมากเลย
เป็นยังไงอาการความรู้สึกมาบ้านของสัน
หนักเลย
เดี๋ยวหนาเบื่ออันนี้แม่น้ำยังนี่
เสียว
เอ้เอ้าคือว่าแม่น้ำเสียว แม่น้ำมูลหรือแม่น้ำหยัง
มันบ่มีแม่น้ำ
เด้ วันเพ็ญ
เดือนสิบสอง
โอเคโอ้โห ปกตินี่กินข้าวกับหยังยังแซ่บ
ต้มยำกระดูกหมูอะ
โอ้มากินต้มยำกระดูกหมู โอ้ ตีกลองกับตีตีฉาบอะไรม่วนเดียวกัน
ของไหม
ตีกลอง โอ้ แต่ในความรู้สึกตั้งแต่ไม่ ไม่เห็นแม่น้ำนี่รู้สึกเป็นจั่งใด
เฉย
เฉยๆเด้ ย่านหมาคือย่านแมว
ๆทั้งสอง
ทั้งสอง เรียนอยู่มสามนี่รู้สึกจั่งใดภาษาอังกฤษเว้าได้บ่
เป็นบางตัว บางตัวก็บ่ฮู้เลย
เว้าได้บ่ เอาบ่ได้บ่ เราภาษาจีนเหรอที่นี่
ฮู้แค่บางตัวคือกันแต่ก็เว้าบ่ได้
เอานับหนึ่งฮอดสิบภาษาจีนน่ะ
เอาลืม
อี
เออสามสี่
อู คือได้ส่ำนี้เอาเรียนภาษาจีนนี่คือได้ส่ำนี้
ห้า
ฮะ
จำบ่ค่อยได้ครับ
เด้ โอ้ มากินข้าวหรือมากินขนมปัง
เขา
กินฮอทดอกคือกินแฮมเบอร์เกอร์
ดอก
เค เอฟ ซี แมคโดนัลล์
เคยกินสอง
น้ำโค้กกับน้ำเป๊ปซี่
เป๊ปซี่
สไปรท์กับโซดา
สไป
อืมสไปรท์กับเออน้ำส้มเซเว่นอัพกับสไปรท์
อะ
น้ำส้มกับน้ำขาว น้ำแดง น้ำเขียวมักน้ำหยัง
น้ำขาว
น้ำขาว อันนี้นะฮะเป็นชื่อว่าแม่น้ำเสียวนะครับ เราได้ขับรถมานั่งรถมาเป็นเวลา สามสี่ นาทีแล้วนะครับท่านผู้ชม นะฮะตอนนี้ผมกำลังสัมภาษณ์นายฮ้อยทมินนะฮะ ซึ่งเป็นนายฮ้อยที่เก่งมากในเกมนะครับ เขาพาเด็กเล่นเกมออกมาสูดอากาศข้างนอกนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ